ไม่ต้องไปหาความสุข ความสมบูรณ์แบบที่ไหนไกล แค่ใจเราสงบ นั่นแหละคือ ที่ที่ชีวิตที่ดีแล้ว สวัสดีวันจันทร์ พรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เมตตา ไม่พอใจใคร รีบแผ่เมตตา ให้ความรัก ความปรารถนาดี แก่เขาทันที กรุณา ช่วยเหลือเขา เมื่อเห็นเขาเดือดร้อน เท่าที่เราพอจะช่วยเขาได้ มุทิตา พลอยยินดี เมื่อเห็นเขาได้ดี ไม่มีจิตคิดอิจฉาเขา เมื่อเขาได้ลาภได้ยศ อุเบกขา ทำจิตให้เป็นปกติ วางเฉยได้ เมื่อตัวเราหรือผู้อื่นได้ประสบเคราะห์กรรม เมื่อพิจารณาแล้ว เห็นว่าแก้ไขไม่ได้ เมื่อเหนื่อยหน่าย เบื่อ ท้อแท้กับชีวิต หรือการงาน ท่านควรทำดังนี้ 1. รู้จริงถึงสิ่งที่เราต้องการ ให้บันทึกรายการที่เราตั้งเป้าหมายไว้ทั้งหมด 2. มีการวางแผนล่วงหน้า 3. มีการจัดลำดับก่อนหลังให้ชัดเจน 4. ขจัดอุปสรรคออกไป 5. อย่าผัดวันประกันพรุ่ง 6. เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ 7. ให้มีเวลาได้สนุกสนานบ้าง สังฆทานมีอานิสงส์ใหญ่มาก พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลใดเคยถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าตายจากความเป็นคนก็เป็นนางฟ้า เทวดา จะมีทิพยสมบัติมาก ถ้ายังเกิดเป็นคนเพียงใด ยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด คำว่ายากจนเข็ญใจจะไม่มี คำสอนหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง